สองดอก test สามบัก
สองดอก
มุกไหนมุกไหน
สอง
ไม่
ดอกตัวเต็ม
จะให้สองเพชร test สองดอกเอาไว้หนักๆเว้ย
แซมก็
พี่อาร์ม test เหรอพี่
สองดอกมันหนักนะดูคิวดิ
ให้หมดดิพี่
เฟกช็อตดิก็จะ
โอ้ดู headshot ดู headshot พี่อาร์มดิ41อะยิง
สบาย
ดูของผมดิ28เอง
ใครเล่นเกมเศรษฐีวะ
ใครเล่นเกมเศรษฐี
ผมนี่แหละ
โอ้
พี่ปิดไมค์
นั่งรอพี่นั่งเนี่ยนั่งเล่นเกมเศรษฐีรอ
อันนี้ผม test
สองเพชรครับ
สองเพชรสองเงินน่ะสองเงินน่ะ เมื่อกี้รู้สึกมือไม่ค่อยนิ่งเลย
ทำเอง
มา
ไม่ได้กินไม่ได้กินมาเหรอพี่
แซมดูมาโคแซมดูมาโค
ผมไม่ดูหรอกผมเด็กเล่นมาคนละ
เออแฮของเด็กเล่น ต้องเอ็กเมาส์เรา
เฮ้ยพี่แล้วใครคน test เนี่ยมัน
เฮ้ยก็ปาระเบิดสิครับไอ้พวกบ้า
เอ้า
ปาระเบิดจะอัดวิดีโอ
เอามันไอ้สองคนนั้นนะพี่
แล้วนี่ใครไม่เปิดมุมมองฝั่งนู้นเนี่ย เวรกรรม
ออกก่อนไหม รีก่อนไหม
แซมออกเขาฆ่าตัวตายดิพี่
รีดิ
ที่ทำไม
ไม่เปิด
รี
ไม่เปิดฝั่งนู้นให้เราดูเลย
หัวอยู่ที่เอ็กซ์ลีปิ้ง
รีรีรี
อยากดีดอยากดีดไม่ดีดเลย
พี่โจเอาหัวไปให้พี่ต้องตั้งห้อง
ออกมาไอ้ดวก
ไอ้ดวนพี่แซมจะโดนเขาหนึ่งหนึ่ง
แซมบอกขอสักวิน
เอาหัวมาเอาหัวมาวันเฉลิม
เฮ้ยทำไมมันให้หัวไม่ได้อ่ะ
เอา
ไอ้แซมมันไอ้สองคนยังไม่ออกเลย
อ๋อได้แล้วได้แล้ว
เอาพี่โจหน้ากากทองยังไม่หมดเลยเหรอพี่ซื้ออีก
ตื่นเต้นนะตื่นเต้นครั้งแรกครั้งแรก
น่า ตื่นเต้นตื่นเต้นกับตัวชุดเต็มครั้งแรกพี่ หลังจากที่ผมไม่ได้เติมมานานแสนนาน
เดี๋ยวแป๊บนึงได้ป่ะขอไปเอาตัวน้องมาอ่อน
เล่นทำไม
ยอมเลย
เอ็กเมาส์ดิแซม
เอกบอกทำตั้งนาน
ไอ้มาแล้วมาโคบอกว่ามาโคมาโคโอ้โหมาโค
โอ้ไอที headshot มึงขึ้นเร็วยังวะ
เอ็กเมาส์มาโคยังไงวะ
มาโค
เอ็กเมาส์ก็โดนแบน
อาร์มทวนกติกาให้ฟังหน่อยดิ
ของผม
ฆ่าตัวตายไปเลย
ชนะ
ตัวเต็มตัวเต็มใช่ไหม
ตัวเต็มป่ะเออเช็คก่อน
ตัวเต็มตัวเต็ม
ของผมถ้ายิงได้
สามสามตั้งเลยเหรอ
5 3ก็ผ่านได้เลย
ไม่พูดได้นะ
ถ้าน้อยกว่า3ผมจะดูการลักษณะการเล่นนะ ฟังเสียงอะไรเงี้ย
สเต็ป
โอ๊ย
สเต็ป
วอล์ก เช็คกันได้ก่อนเลย
บอกแล้วให้เอาตัวเดิม
วิว
ไปบ้านในวิว
เดี๋ยวตามไป เปิดช่องไว้เดี๋ยวตามไป
เปิดไว้ช่องหนึ่งนะ
วันนี้วันศุกร์แล้วนะยังไม่ได้ฟังเพลงสักเพลงเลยเพลง
สองเพชรครับ
ต่อของหรือนะครับ
เดี๋ยวสามบ้างอีกตาหนึ่งนะครับ โอเค
สามบ้างอย่างนี้เนี่ย
ไอ้แฟนแม่ง
เอ๊ะที ผิดใครเล่นทีบอกว่าเล่น
สามบ้างฆ่าตัวตายด้วยครับ
สามบ้างอยู่มีเปล่า
ที่จะเปิดไมค์ค้าง
ผมปิดไมค์
ทีพี่อัดวิดีโออยู่พี่อัดวิดีโออยู่
แซมกูเสียว
ไอ้
อันนะครับบุกฐานนะประเทศ ถูกไหมไม่รับนะครับชนะก็ไม่รับ
ก็ไม่รับ
ชนะก็ไม่รับ
นี่เป็นบรรยากาศการเทสนะพื้นฟ้าเทสพื้นฟ้านะ เรียบร้อยโอ้โหแตกไปแล้ว
ออฟฟิศแตกไปแล้ว
หน้าสั่น หน้าสั่นเลย
เฮ้ยอย่าเล่นกันอยู่ดิ ที
ระเบิดบักในเสาอ่ะ
ไอที
ไอทีเสียงเกมมันเข้าเว้ย
ระเบิดบักในเสา
เออมันก็อยู่ที่ฐานอ่ะอยู่นิ่งๆอ่ะ สามบ้างปลาระเบิดแล้ว
อยากปลานะแต่ระเบิดไม่เอาหน่วยอะไร
อ๋อนั่นก็อยู่ที่ฐานแล้วกัน
ที่อย่าเพิ่งเปิดเสียงเขานั่นอยู่
ใครสร้างแลนด์มาร์ค เสียงชัดแจ๋วสร้างแลนด์มาร์ค
เอาแล้วมุมนี้
จะเป็นไฟ
เย้ เอาเฮ้ย
อาไม่
เอาสามไปเอา
จัดในฐานดิ
โอ้ยมีเลยอะมีเลยอะ
หลังหลังเว้ยหลังเว้ย เออ
สามบางเองนะ
กับ PPTN
ทำไม่ฟัน
เบอร์สามบางเอง
ไม่เอาเดี๋ยวเขา นี่ เดี๋ยว headshot เขาลด
แบมเข้ามายังแบม
โอ้เรียบร้อยแฮกไปแล้ว
headshot ทุกนัดครับผม
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าไอ้พวกบ้าปาระเบิดให้หมด
ก็ว่าปลาทำไมไม่ตายพี่ แม่งปลาระเบิดแก๊สไป
แล้วเป็นจังหวะนี้ที่ฝ่ายน้ำเงินเห็นก่อนนะ เรียบร้อยโอ้โห
เฮ้ยทีมันจะตั้งทำขยะแก๊สได้ด้วย
ผมจริงกระทิงแดงครับผม
เอ้ยมันแจกเปล่า
อ๋อที่แจกนะ
ปาระเบิดไปแล้วทีมเงิน โอ้ยเลือดหายเลือดหาย นี่นะครับยาวกับยาวนะครับ เรียบร้อยเจอกันแล้วปะทะ
โอ้ย
เขาได้ไปแล้วหนึ่งสกอร์แรก
ตีไข่แตก
ของทีมน้ำเงินนะ
อักเฟอร์รี่หน้ากากสกอลมา
หน้ากากนะอะไรนะ
ว่าสกอลมาไม่ใช่เพกะโหลกอะ S หน้ากาก GSL 2015
จบยังจบยัง
ยังเหลือวิสุดท้ายแล้ว ยังไงครับ
เทสแล้วเนี่ย เทสสามบ้างเนี่ย ทีเอไม่ได้นะพี่ต้อง
ไม่เป็นไร
แตก5 รอบแล้ว
เรียบร้อย
จบไปด้วย5
เสียใจนะครับไม่ผ่านครับ
กระสุนลอยมาแต่ไกลเลยครับ
โดนแบนหา
ใครโดนแบน
เออ
โอเคน้องไม่ผ่าน
ผมก็โดดให้ได้ยินนะแต่ไม่หันมาเลยอ่ะ เหมือนจะฟังเสียงไม่เป็นด้วยนะ
อายเข้ามาตอนไหน
นี่ก็
สู้ๆครับ
ตลอด ผ่านทุกคนเนี่ย
แล้วก็อีกอย่างเปิดมุมเยอะไปด้วยนะ
ฮัลโหล ยินปะ